ມັນເກີດອີ່ຫຍັງກັນຂຶ້ນກັບປະເທດລາວຂອງພວກເຮົາ ຊ່ວງນີ້ມັນຈຶ່ງຖືກເຫດອັກຄີໄພໄຟໄໝ້ຕະຫຼອດ ຄັ້งที่แล้วไหม้ใหญ่ที่สนามบินนครปากเซ ครั้งที่สองไหม้ใหญ่อยู่ทางหลัง บขส หรือว่าขนส่งสายใต้ของเมืองหลวงพระบาง ครั้งนี้มาไฟไหม้อยู่ที่แขวงหนึ่ง น่าจำบ่ผิดน่าจะเป็นแขวงคำม่วน แต่ว่าอยู่ในชนบทหลายท่านผู้ชม เฮือนไหม้วอดวายหมดเป็นหลัง บ่มีรถดับเพลิง บ่มีกู้พอกกู้ภัย มีแต่ประชาชนพากันไปยืมอ้อมล้อม 3-4 คน บ่สามารถช่วยเหลือได้ ครั้งนี้ไหม้หมดแฮงทุกข์แฮงตื่มจนเข้าท่านผู้ชม น่าเป็นห่วง บ่ฮู้จักจะช่วยเหลือ บ่ฮู้จักจะเฮ็ดแนวใด เพราะทางเข้าไปบ้านนั้นมันไกลซะเหลือเกินเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่สำคัญเจบ่าวลาวมีคลิปมาให้ชมเป็นเวลาถึง 8 นาที ชมแล้วฝากฝังทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะบ่พลาดในคลิปต่อไป มีคำคิดคำเห็นแนวใดต่อเรื่องเหตุการณ์นี้ก็สามารถส่งมาใต้คอมเมนต์ได้
มันมอดบ่ได้ มันมอดบ่ได้ ออกหนีคนนั่น มันจะระเบิดใส่หัวน่ะ รถนั่น
บ่มีสายไดเว้ย
บ่มีสายไดดอก มันมอดบ่ได้ดอกป่านนี้นั่น พู้น เป๊ก เป๊ก ไปเฮือนหลังใต้พู้น ไปเอาน้ำไปเฮือนหลังใต้พู้นไป อย่ามันลามไปเฮือนไอ้ควนนั่น
ลามดอก เบิด
เออ บ่แล้ว มันย่านไปลามเฮือนไอ้ควน เอาหดเฮือนหลังใต้น่ะไว้
สายยางน้ำเดี๋ยวนี้บ่
มันบ่มีฮอดสายยางซ่ำนะนี่นะ
อยู่อยู่บ่นี่บ่มีคนอยู่ครับ
ฮะ บ่มีคนอยู่ซ่ำนะ คนหนีเลย อันหนีไปทางใดแหละ จักไปเวียกเขาบ่
แล้วหนีไปเฮือนหมู่แล้ว ไฟฟ้าลัดวงจรบ่
แล้วมันลัดบ่ลัดแหละ เขาดังไฟไว้ เพื่อเขายังบ่ฮู้เลยเดี๋ยวนี้
โอ้ น้ำคือหยาดอยู่สระลงพู้น
โอ้ น้ำตู้เย็นนั่นน่ะ
ตู้เย็นเลยระเบิดเนาะ
อันหดเฮือนไอ้ควนพู้นไว้ ผู้หดเฮือนไอ้ควนน่ะไว้นั่น เขาตัดได้เด้ เขาตัดไฟได้เด้
เฮ้ย เข้าไปได้ไป เข้าไปได้ไหน
โอ้ย เข้าไปหยังเอ๊ะ สิบอกแล้วเข้าไปหยัง เขาไปเอาหยังเนาะ
ข้างล่างเอาก็บ่ได้ดอก ต้นเสาได้ มันซับลมเนาะ
ลั่นลงแล้ว ลั่นลงแล้ว
ดังไฟไว้
เออ มี เฮ้ย เฮ้ย ไปหดเฮือนไอ้ตองนะไว้ ไปหดเฮือนไอ้ตอง ยามมันแห้งๆ นั่น เอาไดหั่นนะ ไปหดเฮือนไอ้ตองนะไว้ เอาไดนะ หดเฮือนไอ้ตองนะไว้นะ เฮือนตรงนั้นใกล้นั่น เอาน้ำฉีดฝาไว้นะ น้ำฉีดฝาไว้ บอกเขาแน่หั่น มันมอดบ่ได้แล้ว ไม้ไผ่นี่ มันเว้าแล้วมันไหม้อยู่เทิงพุ้นนะ เบิ่งมานี่นั่น มันไหม้อยู่เทิงพุ้น เอาออกให้เขาติเว้ย ถ้วยบ่วงด้วย ไปออกให้เขาติน่ะ คำสอกคำซ้ำหม้อแม่นั่น ฮะ มา ไป แป้นมาเอาเนี่ยเลยแป้น มาเอาถังน้ำนี่นะไว้นี่ เข้าได้อยู่ เข้าได้อยู่ เข้าโลด บ่มีหยังดอก มันบ่มีแนวระเบิดดอกบัดนี้ มันหมดแล้ว
ไฟช็อต
อยู่บ้านแก้งพี่น้องเฮา อยู่บ้านแก้ง เมืองสองคอนเด้อ แก้งหินแก้วพี้ นะ เข้าไปยื้อเอา เอาอันนี้นะ ยื้อเอานี่นะ หน่อยเดียวนี่นะ
มีน้ำเฮ้ย น้ำมีอยู่บ่
เอาทางนอกนะ ที่ข้างนอกนี่มานี่
น้ำในถังนี่เด้
มันไหม้รถอยู่แล้ว
ไหม้รถเลย
โอ้ ถังน้ำแม่ผมมันหัว
มันบ่ได้ดอกเฮ้ย เตี้ยเอ้ย โตสิไปสูบอยู่หั่นน่ะ มาสูบเบิ่ง ถ้าบ่เชื่อเฮา
ไหนเขาอยู่
มันบ่ไหวแล้วบาดนี้
ยังว่ายังฉีดผิวไปนำนี่ ไม่กระตุกน้ำเนาะ มันหัว
มันไหม้กระตุกน้ำ เออ อย่ามัน หั่น
รถอันน่ะ
มันไหม้แล้วบ่ได้ดอก บ้านเฮามันบ่มีรถดับเพลิง
โอ้ย มันบ่ได้ดอก
นอกจากเฮือนใกล้กันแล้วมันมี
สายยาง
สายยางฉีดซอยกัน
ใช่
แม่น
สายยางนะ
แม่นแต่ว่า
เอ้ย
สายยางมันอยู่คนละที่ มันอยู่ฝั่งนี่สายยางมีใช้ได้เนี่ย ฉีดก็พร้อมกันได้
แม่น
แล้วเปี้ยขาดบ้างนี่ เฮ้ย ข้างหน้านี่
แล้วว่าสากโทรศัพท์ไว้บ่
มาทางข้างหน้าเนี่ย
เจ้าของเขาเจ้าบ่อยู่
เว้าแล้ว เว้าแล้ว คนไปทางใหม่นะ คนว่าซั่นซะ เออ มีแต่มอดแต่ฟืนทั้งนั้นไว้นะ อย่ามันลามใส่ฟืนนั่น มันไหม้หมดนี่มันก็สิเซาแล้วตัว มันเอาบ่ได้เด้ เอาบ่ทัน เออ
ตู้เย็นมีบ่
สงสัยมันแบบว่าไฟฟ้าลัดวงจร มึงเห็นแล้วว่าบ่ได้
โอ้ แม่น
โอ้ย สิแม่นตายคมนั่น
ส่วน
แล้วแกก่อนแบตโทรศัพท์ แล้วสากกับถ่านพอดบักหลายหนึ่งแตก
เอ้ย
อัน
มันแตกปังๆ มันมีแต่ถ่านพอดเลยน่ะ
โอ้ มีแต่ถ่านก้อนแบตน่ะบ่จัก
ก้อนตะบังเขาดมน่ะ
เออ
ถ่านพอดแล้วแก
เอาลงหน่อยเฮ้ย เอาลงมาไว้บัดนี้ เอาลงมาสิไหม้ถิ่มนะ บ่ได้ตักน้ำไว้
เนี่ย
นี่แหละบักขโมยน้อยแล้วเจ้าว่าบ่จักหมด
แกก่อนแบตพวก ตัวมันแตกทีแรกหัวก่อนแบตโทรศัพท์แล้วสากเป้า
แม่น แม่น มีส่วน
แม่นอยู่
ไฟยังไม่ได้มันบ่น้องไฟ
โอ้ มันเลื่อนไกลเนาะ
ส
เออ ไกลทางเลย
ไฟลงบ่ก่อน
เอาลงเลยเด้ เอาลั่นลงเลยเด้
สายไฟลงมา
สายไฟมาแต่เฮือน
นั่นนะ แต่ว่าคันไฟตัวนั้นลงมันเปิดได้อยู่แล้ว มันย่านไฟตัวนั้นละเอียด
ตัวแตกปึ้งๆ มีแต่ถ่านพอดล้วนเลยแตก
เจ้าเปิดนะมัน เจ้านอกจากจะตัดไฟอยู่เนาะ
มันไกล มันไกล ไดน้ำมันไกล มันบ่มี มันลงนี่เรียบร้อยแล้วนี่ เฮานั่งกินข้าวอยู่ มันได้ยินเสียงดังตุ๊บบาดเดียวนึงนะ ตุ๊บแล้ววื่นโลดแล้วคือสิแม่น
เอาได้ยินทะเบียนเสียงมันตึ้มหรือบ่
รถจักรจอดอยู่หั่นนี่
เฮาก็ตอนเฮามา เฮาก็เข้าไปบอกมั่วซอยต้นกล้วย เฮาบ่เห็นมีหยัง
เมืองสองคอนพี่น้องเฮา เมืองสองคอน
ซอยน้ำปงน่ะ
มีรถ ห้อยรถสองคัน
อันนี้อยู่ลาวขึ้นนาปงเบิดห้าคัน ทำไมเบิด
แป้นที่เป็นกระปับเลย
โอ้ย แป้น แป้นมีแต่แป้นงามๆ